สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ดหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่เลยครับ วันนี้ครับ ต้องนี่เลย ลีกเดอฝรั่งเศสครับ คู่ระหว่างนองซี่ครับ อันดับ ยี่สิบ พบกับเลอฮาฟอันดับ สิบ ครับ คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับ ว่าทำไมเลือกคู่นี้นะครับ เอาเป็น เจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ นองซี่ครับ นี่ครับ สูงแรกของเขา สิบ นัดนะครับ มีทั้งหมด แปด เกม มีแค่ สอง เกมเท่านั้นครับ ที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ และดูครับ สูงแรก สูงเต็มเกมของเขาค่อนข้างที่จะยิงนะครับ และเรามาดูทีมเยือนนะครับ นี่ เลอฮาฟครับ สิบ นัดหลังสุด สูงแรกมีทั้งหมด เจ็ด ครับ มีแค่ สาม เกมเท่านั้นที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูสูงเต็มเกมของเขา ค่อนข้างที่จะมีสกอร์นะครับ บิ๊กจอร์สนะครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา นี่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ และตอนนี้นะครับ เว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับ มี สอง เว็บนะครับ ยูฟ่าโมฟันครับ นี่ครับ เว็บแรก ยูฟ่าโมฟันครับ เพราะอะไรครับ เพราะนี่เลยครับ ราคาน้ำที่แพงนะครับ เว็บนี้ปล่อยราคาน้ำที่แพงมากครับ ลองสังเกตดูนะครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับ ที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับ ต้องนี่เลยครับ เรื่องคาสิโน เรื่องเกมนะครับ ต้องนี่เลยครับ เอ เอ็ม บี ครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนและสดนะครับ มีครับ มีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วครับ เกมสล็อต นี่ครับ เกมสล็อต เกมไพ่ นี่ครับ มีมากกว่าพันเกมครับ อยู่ในนี้หมดครับ และ สองเว็บนี้นะครับ ที่บิ๊กจอร์สเล่นนะครับ มีโปรครับ ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ แถมฟรีอีก ห้าสิบ เป็น สองร้อย นะครับ อยู่ในเครดิตเราครับ และมียอดคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเว็บนี้ และบิ๊กจอร์สนะครับ มีกลุ่มนะครับ กลุ่มของบิ๊กจอร์สแนะนำบอล นำบาคาร่า นำหวยสล็อต ฮานอย มีทุกอย่างครับ อยู่ในกลุ่มของบิ๊กจอร์สเห็นไหมครับ นี่ครับ อยู่ในนี้หมดแล้วครับ นำบงนำบาร์ เห็นไหมครับ บางมีนให้ วี พี มาครับเมื่อคืน อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ลิ้นพันกันแล้วครับตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big George นะครับ แอดไลน์หา Big George ครับ ไลน์ Big George ก็นี่ครับ เจ โอ S underscore แปดสิบแปด ครับไลน์ส่วนตัว Big j o s เข้ากลุ่มฟรีนะครับ แอดไลน์มาเลยครับ และตอนนี้นะครับกลุ่มของ Big j o s มี จัดกิจกรรมด้วยนะครับ นี่กิจกรรม คืออะไรครับ คือทายผลบอลครับ รับฟรีๆไปเลยครับ เครดิตฟรีไปเลยครับ สามร้อย ทันทีครับ คือนี่ครับ ง่ายๆครับ พอเข้ามาในกลุ่มปั๊บ แล้วก็เข้าโน้ตเลยนะครับ เข้าโน้ตเสร็จปั๊บ แล้วก็มานี่ครับ นี่เจดาวเพิ่งโพสต์ไป ยี่สิบเจ็ด นาทีนี่ครับ คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับกับเอเวอร์ตันนะครับ แค่ทายว่าคู่นี้สกอร์จะจบที่เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ บิ๊กจอร์ซัดไปแล้วครับ สองสี่ ครับ นี่คุณคุณฮักนะครับฮัก วี แปดสิบเอ็ด นะครับ เอ่อทายว่าแอสตัน สองสาม นะครับ มีคน โพสต์มาในโน้ตแล้วนะครับ ในกลุ่ม วี พี ของ Big John นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจร่วมกิจกรรมสนุกๆ หรือว่าสนใจการเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big John นะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ นี่ครับ ไลน์ Big John J O S S underscore แปดสิบแปด ครับ Big John รออยู่นะครับ สำหรับวันนี้ Big John ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big John ด้วยนะครับ สวัสดีครับ